กฎทองของความรักในข้อที่ห้านะคะ เลือกคนที่ทำให้เราหัวเราะได้ การที่เราคบหาใครสักคนหนึ่ง ถ้าเลือกคบกับใครเพราะรูปโฉมโนมพรรณ สถานภาพ หรือแม้แต่บุคลิกลักษณะบางอย่างที่โดดเด่น สุดท้ายก็จะน้ำตาเช็ดหัวเข่านะคะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจจะสูญหายไปตามกาลเวลาก็ได้นะคะ แม้คนที่เปี่ยมล้นด้วยความมั่นใจ ก็อาจหวั่นไหวหวาดกลัวได้ หากมีเหตุการณ์ผิดหวังรุนแรง คนที่มีความอดทนสูง ก็อาจกลายเป็นคนขี้หงุดหงิด กลัดกลุ้มได้ง่าย หากว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไป หรือว่าล้มหมอนนอนเสือขึ้นมาล่ะคะ ความที่มีนิสัยจี้เส้นขำขัน ก็จะยังคงอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าสิ่งที่มัดใจอื่นๆจะจางหายไปหมดแล้ว เมื่อถึงวัยที่คุณทั้งคู่ต้องนั่งเก้าอี้โยก เกษียณอายุมากนานนับสิบปี ลูกๆก็โตเป็นผู้ใหญ่ไปจนหมดแล้ว อารมณ์ขันอาจเป็นเสน่ห์เดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะ ถือว่าเป็นชีวิตที่โชคดีมากค่ะ เสียงหัวเราะคือความล้ำค่าดังทอง และอารมณ์ขันก็เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของใครของมัน มีไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เราหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งได้มากกว่าคนอื่น ถ้าหากคุณเจอใคร ที่สามารถทำให้คุณหัวเราะได้มากกว่าคนอื่น จงแต่งงานกับเขาเถอะค่ะ แต่ว่าคุณสมบัติอื่น ก็ควรต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้วยนะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่าคุณจะหลงไหลคลั่งไคล้เขาจนหมดใจ ใครก็ตามที่เรียกเสียงหัวเราะจากคุณได้ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคุณอย่างเหลือล้น ถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนั้น จะไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาตรงสเปคของเราก็ตาม แม้ว่าอารมณ์ขัน จะเป็นคุณสมบัติสำคัญ ที่คุณควรมองหาในตัวตนของอีกฝ่าย แต่ก็มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งนะคะ คือต้องเป็นอารมณ์ขัน ที่ทำให้คุณขำตัวเองได้ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณถึงจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่นนุ่มนวล ตัวอย่างของชายที่สูญเสียภรรยาของเขาไปนะคะ เขาบอกว่า สิ่งที่เขาคิดถึงภรรยามากที่สุด ก็คือเธอทำให้เขาหัวเราะขำตัวเองได้ ที่ผ่านๆมาเขาไม่รู้ตัวเองเลยว่า เธอได้ช่วยชีวิตเขาไว้มากมายขนาดนี้ จนวันที่เธอไม่อยู่ ชีวิตเขาจึงแห้งแล้งสุดจะพรรณนา ทุกวันนี้เขากลายเป็นคนที่เคร่งเครียดจริงจัง เครียดกับสารพัดเรื่องที่ปกติแล้ว เธอทำให้เขาหัวเราะคิกคักได้ ดังนั้นความจี้เส้นขำขัน จะคงอยู่ตลอดไป แม้ว่าเสน่ห์มัดใจอื่นๆ จะจางหายไปหมดแล้วนะคะ พบกันใหม่ในกฎข้อต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ